สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว Army อาร์ ยี่สิบเก้า นะครับที่โรงงานส่งมาทดสอบตอนนี้ก็เริ่มมีขายในตลาดแล้วล่ะมามาดูกัน เป็นไงบ้าง Army อาร์ ยี่สิบเก้า จริงๆกล่อง Army เนี่ยหลังๆมาจะเหมือนกันหมดคือก็แค่มาเป็น plain อย่างนี้ติดติ๊กเกอร์บอกว่าเป็นรุ่นอะไร อาร์ ยี่สิบเก้า อาร์ สิบเจ็ด หรือว่า อาร์ สี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบแปด อะไรเงี้ยแล้วแต่รุ่นของมันนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเปิดมาในกล่องมีอะไรบ้างนะอ่ากล่องก็เป็นกล่องกระดาษธรรมดานะครับ เปิดมาอ่าก็จะเจอ คู่มือนะครับคู่มือซึ่งคู่มือเนี่ยในตระกูลตระกูลซีรีส์พวกหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งทั้งหลายอ่ะ อาร์ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยจะใช้อย่างเงี้ยเหมือนกันนะมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็บอกพื้นฐานของการใช้งานว่าใช้งานยังไงอัดแก๊สยังไงนะครับ ต่อมาก็จะมีอะไรบ้างมีตัวปืนอ่ามีตัวปืนอย่างนี้เนี่ยตัวปืนอย่างนี้ อาร์ ยี่สิบเก้า นะครับ มีแมกกาซีนนะครับแมกกาซีนหนึ่งอัน มีลูกกระสุนทดสอบอย่างนี้ แล้วก็มีหลายคนถามผมบ่อยมากนะแม้กระทั่งผมเบลก็ตาม บางคนเนี่ยเจอเจ้าตัวนี้ติดมาอยู่ในกล่องแล้วก็สงสัยว่ามันคืออะไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแต่ผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับไม่แนะนำนะครับตัวเนี้ยจะเป็นตัวถอดถอดลำกล้องด้านด้านบนนะครับถอดบูทลำกล้องนะฮะมันจะใส่เข้าไปปุ๊บนะ ปุ๊บประกบ ประกบปุ๊บแล้วก็บิดตึกได้นะครับไม่แนะนำให้ใช้นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งของมันเนี่ย มันจะใช้สำหรับเกี่ยวเวลาใส่ลูกนะครับบอกไว้ก่อนนะครับคือคือถ้าเกี่ยวแล้วมันหักมันมันหลุดมือไปอ่ะปากแม็กแตกนะให้ระวังนิดนึงนะครับมันจะเกี่ยวงี้นะเดี๋ยวทำให้ดูต้องจับแน่นอนนะมันหลุดเกี่ยวปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคุณจะใส่ลูกตรงนี้ได้แล้วก็ค่อยค่อยๆปล่อยมันออกไปอย่างนี้นะครับซึ่งไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวปากแม็กแตกแต่ไม่เป็นไรปากแม็กแตกอะไรเยอะแยะตอนนี้หนึ่งเก้าหนึ่งมันใช้ด้วยกันได้หมดมันมันจะมีเหลืองไปนิดนึงก็ต้องใช้สว่านกวานนิดนึงนะครับมาจริงๆถ้าในปืนจริงมันเดี๋ยวอ่าได้ได้ชัดไหมขอฟังเสียงนิดนึงไม่รู้ว่าในกล้องจะจับเสียงได้ขนาดไหนนะ เสียงเพราะมาก นะครับ โอเคไหมเสียงค่อนข้างเพราะมากเจ้าตัว Army อาร์ ยี่สิบเก้า เนี่ยจะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อ่าซีรีส์เจ็ดสิบ นะครับ Gold Cup มีคำว่า Gold Cup ด้านข้างเห็นไหมบางคนอ่าอย่างที่ผมแซวเล่นนะว่าเป็นยาหม่องบางคนไม่ทันมุกผมไงยาหม่องถ้วยทองนะครับ Gold Cup แล้วถ้วยทอง <laughs> ก็เป็นมุกยาหม่องนะครับมาพูดถึงเจ้าตัวนะครับสิ่งที่หลายคนเคยแซวผมว่าตอนที่เบลทำมาบอกเป็นปืนหลอกเด็กก็ก็ถูกของเขาอะครับเพราะว่า เบลซีรีส์เจ็ดสิบเนี่ยที่ปั๊มเนี่ยจริงๆซีรีส์เจ็ดสิบไอตัวเขาบอกว่าตัวตัว safe ใช่ไหมตัว safe อ่ะมันจะต้องเป็นเป็นเจ้า ห้ามไกเนี่ยไอไอตัวเนี้ยจะต้องจะต้องยาวนะครับอันนี้อันนี้ทำมาอย่างที่เขาว่ากันเลยนะยาวถูกต้องนะโอเคมาพูดถึงตัวปืนนะครับ ลำกล้องสีดำลำกล้องเงินนะครับลำกล้องเป็นโลหะสีเงินนะครับมีสปริงไกด์ให้นะครับฟังเสียงอย่างที่บอกครับว่าเสียงขึ้นสไลด์ค่อนข้างเพราะนะครับแล้วก็ ศูนย์หลังปรับได้ปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้เมื่อก่อนเราจะเจอปัญหาว่าหนึ่งเก้าหนึ่งถ้าถ้าเกิดมันกินซ้ายหรือกินขวาเนี่ยเราจะต้องเล็งเผื่อแต่เจ้าตัว Gold Cup เนี่ยสามารถปรับได้ซ้ายขวาได้ซ้ายขวาขึ้นลงได้นะครับ ตัวไกนะไกเห็นไหม ไกมันเป็นไกแต่งอย่างนี้ไม่รู้ผมเห็นชัดหรือเปล่านะลองซูมดูแล้วกันไกเป็นไกแต่งอ่ามีรูตรงกลางนะครับนกก็โอเค นกก็เป็นมันไม่เหมือนหนึ่งเก้าหนึ่งธรรมดานกมันจะค่อนข้างจะป้านกว่านิดหน่อยแล้วก็ ปัญหาของ Army ที่ผมรีวิวคลิปชุดแรกไปเนี่ยจำได้ไหมผมพูดถึงเรื่อง half cock นะครับไม่สามารถทำ half cock ได้ไปดูรีวิวแล้วกันถ้าคุณจะทำได้เนี่ยอ่ามันจะมีดักตัวกลางแค่ตัวเดียวนิดเดียวนะมันถึงจะ half cock ได้เห็นไหมปึ๊บเดี๋ยวนะลั่นปึ๊บ เดี๋ยว อ่าปึ๊บ half cock ได้อย่างนี้นะครับ half cock ได้นะครับหรือจะลั่นทิ้ง ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะห่างกันนิดนึงเอ่อถามถึงความสวยงามผมว่าโอเคอ่าผมชอบนี้ อ่าประกับมันจะมีม้ามีโค้งมาให้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างสวยอ่าอย่างที่บอกหนึ่งเก้าหนึ่งไม่ขึ้นนกอย่าเข้า safe นะครับห้ามเข้า safe นะครับ เพราะว่าจริงๆมันมันดันได้แต่ safe คุณจะสึกเขาไม่ให้เข้านะครับจริงๆอย่างเงี้ยอย่าไปดันมันเนี่ยเห็นนะอย่าไปดันมันถ้าไปแตะเบาๆมันจะขึ้นไม่ได้แต่ถ้าง้างนกเนี่ยแตะปุ๊บขึ้นเลยเห็นไหมซึ่งซึ่งมันจะค่อนข้างจะ มันถ้าถ้าคุณไปดันมันขึ้นนะ safe คุณจะสึกแล้วก็ราคาจะตกตอนที่ขายทิ้งนะครับมามาดูต่อ สิ่ง ในการทดสอบผมวัดความเร็วนะวัดด้วยลูก ศูนย์จุดสอง กรัม M-Top นะครับแล้วก็ใช้แก๊ส M-Top ในการวัดนะครับวิ่งอยู่ สองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยสิบ ฟุตต่อวินาทีนะค่อนข้างค่อนข้างอยู่ อยู่ในกลุ่มค่อนข้างเสถียรนะครับ ความแม่นยำอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างใช้ได้นะครับแล้วก็บอกนิดนึงว่าเวลาจับหนึ่งเก้าหนึ่งผมว่ามันจับกระชับกระชับมือดีอะแล้วก็ถ้าเวลาเรายิงเนี่ยถ้าเราไม่กำปืนอ่ะมันลั่นไม่ได้ไงง้างนกนะหลังอ่อน ลั่นไม่ได้เห็นไหมต้องกำก่อนกำปุ๊บถึงลั่นได้ ครับโอเค ไปดูในการทดสอบเลยว่าความแม่นยำใช้ได้ไหมออกตัวนิดนึงครับว่าผมยิงไม่แม่นครับไปดูกันเลยครับ ไปไปดูกันครับ โอเคไหมครับกับความแม่นยำขนาดนี้ครับ ก็อย่างที่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะตระกูลหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแต่ว่าอันนี้เป็นของ Army ไง นะ ชิ้นงานโลโก้โอเคไหม โอเคไหม อาร์ ยี่สิบเก้า Gold Cup โอเคครับเป็นไงบ้างการทดสอบอย่างที่บอกก็อยู่ในเกณฑ์ ดีถึงดีมากความแม่นยำนะครับเอาตัวนึงว่าสายตาไม่ดีนะครับแล้วก็ วันนี้เหนื่อยไปรับลูกมาแล้วก็มารีวิวให้ดูเลยก็ได้อย่างที่เห็นนะครับก็ประมาณนั้นออย่างที่บอก เจ้าตัว Army อ่ะผมเคยผมเคยพูดถึงเขาในแง่ไม่ดีมาก่อนเรื่องระบบซีล ก็หลังๆนี้นี่ทดสอบมาเกือบเดือนแล้วนะ ถึงถึงถึงขึ้นคลิปให้ดูก็อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่า magazine เนี่ยผมว่าเขาดีกว่า Tercel แต่อาจจะยังแพ้ Bell อยู่ซึ่งถึงเวลาเนี่ยคุณไปซื้อแม็ก Bell มาใส่ได้แต่ขอเวลานิดนึงครับเขาค่อยๆพัฒนาไปซึ่งตอนนี้เรากำลังคุมให้อยู่ว่า ต้องเปลี่ยนที่จุดไหนบ้างนะครับระบบระบบเติมเติมแก๊สตรงนี้เดี๋ยวขอนิดนึงผมยังยังไม่ค่อยโอเคผมรอรอรอดูผลนิดนึงว่าโอเคไหมขอเวลาให้ผมทดสอบนิดนึงนะครับแล้วก็ ตั้งแต่ยิงมาเดือนหนึ่งนี่ยังไม่ปิ้นถ้ายิงอย่างถูกต้องนะคืออย่างที่ผมบอกทุกทุกครั้งนะครับเวลายิง เป้ง เป้งเป้งไม่ใช่ยิงเป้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 งอย่างนั้นอ่ะมันมันไม่ใช่ไงมันวางมันจะปิ้นได้แต่ถ้าทดสอบตามปกติเนี่ยผมยังไม่เห็นว่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่แต่ก็มีก็มีส่งกลับมาเหมือนกันมาดูเรื่องนิดนิดหน่อยแต่ผมกำลังดูกันอยู่ว่ามันเป็นทุกกระบอกไหมนะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับเจรัตของผมสำหรับแก๊สอ่ามีนี่ด้วยซิลิโคน M-Top ใช้ดีมากครับนี่ผมก็ใช้อยู่อ่าจริงๆแล้วฉีดตรงจุดที่มีการหล่อลื่นที่ที่ที่มีการเสียดสีอ่ะให้มันหล่อลื่นแล้วมันจะดีขึ้นแล้วก็ฉีดจุดที่เป็นยางได้เพราะว่าไอ้ตรงนี้ทำมาเฉพาะบีบีกันโดยเฉพาะเลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรห้ามใช้อะไรที่ไม่เกี่ยวกับบีบีกันนะครับโซแนกนี่ห้ามเลยครับเตือนไว้หลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็ปืนดีๆในการทดสอบบอยปืนจีนติ๊กลูกดกชลบุรีแอร์ซอฟนะครับเราช่วยกันทดสอบกันอยู่นะครับเรารอฟังผลกันอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็โอเคขอบคุณทุกท่านรับชมครับเดี๋ยว เร็วๆนี้ก็มีก็มีคลิปมาอีกแหละแต่ขอขอให้ร่างกายผม fresh นิดนึงเพราะว่าบางทีอย่างเนี้ยอ่าหลังจากไปงานจอสีที่ค่าสองมาใช่ไหม ก็กว่าจะฟื้นได้นี่เล่นไปอาทิตย์เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าไม่ฟื้นผมยิงให้ดูมือผมสั่นเนี่ยมีปัญหานิดหน่อยนะครับโอเคขอบคุณทุกท่านรับชมครับสวัสดีครับ